ท่านผู้ที่เกิดวันอังคารสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ผมขอให้นิยามว่า เป็นปีแห่งการปลดปล่อยศักยภาพ และการต่อสู้เพื่อความสำเร็จครับ กราฟชีวิตของท่านในปีนี้ จะมีลักษณะพุ่งทะยานแบบขั้นบันได อาจไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบตลอดทาง ต้องออกแรง ต้องเหนื่อยก่อน จึงจะได้มา แต่ผลลัพธ์ที่รออยู่ปลายทางนั้น หอมหวาน และคุ้มค่าเหนื่อยแน่นอนครับ ในทางโหราศาสตร์ อิทธิพลของดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน โคจรส่งพลังธาตุลม และธาตุไฟผสมผสานกันอย่างลงตัว ส่งผลให้ท่านมีความกระตือรือร้น มีพลังกายพลังใจที่ล้นเหลือมากกว่าปีก่อนๆ ท่านจะรู้สึกไม่อยากอยู่นิ่ง อยากริเริ่มสิ่งใหม่ๆ หรืออยากเอาชนะอุปสรรคที่เคยขวางทาง ปีนี้ถือเป็นนาทีทองสำหรับนักสู้ ที่จะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยสองมือของท่านเอง การงาน ในช่วงครึ่งปีแรก อิทธิพลของดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวประจำตัวส่งกระแสถึงดาวมฤตยู ทำให้บรรยากาศการทำงานเต็มไปด้วยความท้าทาย และการแข่งขัน คุณจะได้รับโจทย์ใหม่ๆ ที่ต้องใช้ไหวพริบและการตัดสินใจที่เด็ดขาด งานที่เกี่ยวข้องกับการบุกเบิก หรือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าจะโดดเด่นเป็นพิเศษ แม้จะมีความกดดันบ้าง แต่พลังความมุ่งมั่นของคุณจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นผลงานชิ้นโบแดง ขอเพียงระวังเรื่องความใจร้อนที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งเล็กน้อยกับเพื่อนร่วมงาน เข้าสู่ครึ่งปีหลัง สถานการณ์จะพลิกกลับมานิ่งและมั่นคงขึ้น ด้วยอิทธิพลของดาวอาทิตย์ที่โคจรมาเสริมทัพในเรื่องเกียรติยศและความก้าวหน้า ผลงานที่ทำไว้จะได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ มีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่ง หรือได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ที่มีความสำคัญ แต่ในช่วงท้ายปี ต้องระวังการโคจรวิปริตของดาวพุธสักนิด ซึ่งอาจส่งผลให้การเจรจาหรือเอกสารมีความคลาดเคลื่อนได้ ควรตรวจสอบรายละเอียดให้รอบคอบก่อนลงนาม หรือสื่อสารให้ชัดเจน เพื่อป้องกันความเข้าใจผิด หากวางแผนดี ทุกอย่างจะสำเร็จตามเป้าหมาย การเงิน ในช่วงครึ่งปีแรก กระแสการเงินมีความหวือหวาพอสมควร โดยได้รับอิทธิพลจากพระราหูที่ส่งผลให้เกิดความผันผวนทั้งในแง่รายรับและรายจ่าย คุณมีโอกาสได้เงินก้อนจากการลงทุนระยะสั้น ที่อาศัยจังหวะเวลา หรือช่องทางทำกินใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อน แต่ในขณะเดียวกัน แรงส่งของราหูก็มักกระตุ้นความอยากได้อยากมี ทำให้เก็บเงินไม่อยู่ มีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายไปกับภาษีสังคม หรือของฟุ่มเฟือยเพื่อรางวัลชีวิต จึงขอให้วางแผนสำรองเผื่อฉุกเฉินไว้เสมอ อย่าประมาทกับสภาพคล่องที่หมุนเร็วเกินไป เข้าสู่ครึ่งปีหลัง สถานการณ์จะเริ่มนิ่งและมั่นคงขึ้น ด้วยพลังของดาวพฤหัสบดี ที่โคจรเข้ามาหนุนนำในมุมที่ให้คุณเรื่องทรัพย์สินและความมั่งคั่ง รอยรั่วทางการเงินจะเริ่มถูกอุด ด้วยสติปัญญาและการวางแผนที่รัดกุมขึ้น เป็นจังหวะที่ดีในการมองหาความมั่นคงระยะยาว เช่นการลงทุนในกองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ หรือการจัดการหนี้สินให้เป็นระบบ ผลตอบแทนจากการทำงานหนักจะเริ่มผลิดอกออกผลให้เก็บเกี่ยว ใครที่วางแผนเรื่องบ้านหรือที่ดิน ช่วงเวลานี้ถือว่าดาวส่งเสริมให้จัดการได้อย่างราบรื่น ความรัก บรรยากาศช่วงครึ่งปีแรกค่อนข้างร้อนแรงด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ที่ทำมุมสัมพันธ์ถึงดาวอังคาร เสน่ห์ของคุณจะดึงดูดคนรอบข้างอย่างมาก คนโสดมีเกณฑ์พบรักฉับไวจากความประทับใจแรกเห็น ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะกลับมามีสีสันและตื่นเต้นกว่าเดิม แต่ต้องระวังพลังด้านลบของดาวอังคารที่อาจกระตุ้นให้ใจร้อนง่ายกว่าปกติ หากมีความเห็นต่าง ขอให้ใช้ความนิ่งและเหตุผลเข้าช่วย เพื่อประคองสถานการณ์ เข้าสู่ครึ่งปีหลัง สถานการณ์จะเปลี่ยนเป็นความมั่นคง ภายใต้อิทธิพลของดาวพฤหัสบดี ที่ช่วยดึงสติให้มองความรักด้วยความเข้าใจมากกว่าอารมณ์ คนโสดความสัมพันธ์ที่เริ่มไว้จะชัดเจนขึ้น มีโอกาสสานต่อกับคนที่มีวุฒิภาวะหรืออายุมากกว่าที่เข้ามาเติมเต็ม ส่วนคนมีคู่ เป็นจังหวะเหมาะสมในการวางแผนอนาคตร่วมกัน ความหนักแน่นจริงจังในช่วงนี้ จะช่วยให้รากฐานความรักแข็งแกร่งยิ่งขึ้นครับ สุขภาพ ในช่วงครึ่งปีแรก พลังงานของคุณค่อนข้างล้นเหลือ จากอิทธิพลของดาวอังคาร ที่กระตุ้นให้ชีพจรลงเท้า และทำกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งที่ต้องระวังคือธาตุไฟที่อาจกำเริบ ส่งผลให้เกิดอาการร้อนในเป็นไข้ตัวร้อนได้ง่าย หากพักผ่อนน้อยเกินไป นอกจากนี้ควรระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากความใจร้อนหรือความประมาทขณะเดินทาง พยายามดึงสติให้ช้าลงบ้างเพื่อความปลอดภัยของร่างกายครับ เข้าสู่ครึ่งปีหลัง ต้องหันมาใส่ใจโครงสร้างร่างกายเป็นพิเศษ เนื่องจากการโคจรทำมุมของดาวเสาร์ ซึ่งมักส่งผลต่อกระดูก กล้ามเนื้อ และเส้นเอ็น อาการปวดหลังเรื้อรัง หรือออฟฟิศซินโดรมที่เคยเป็นๆหายๆอาจกลับมากวนใจหากไม่ปรับเปลี่ยนอิริยาบถ ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการตรวจเช็คสุขภาพประจำปี หรือเริ่มคอร์สกายภาพบำบัดเพื่อยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอในช่วงนี้ จะเป็นเกราะป้องกันโรคภัยได้ดีที่สุดครับ ของดีเสริมดวง ปีนี้พลังดาวอังคารค่อนข้างแรงและรวดเร็ว เพื่อเปลี่ยนความวุ่นวายให้เป็นความสำเร็จที่ยั่งยืน แนะนำให้หาโอกาสไปกราบสักการะพระพุทธไสยาสน์ พระนอน พลังของท่านจะช่วยระงับเหตุร้อนใจและเสริมสติให้ท่านมีความสุขุมรอบคอบมากขึ้น ส่วนการทำบุญ แนะนำให้บริจาคทานแก่มูลนิธิกู้ภัย ช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุ หรือสมทบทุนซื้อเครื่องมือแพทย์ อานิสงส์นี้จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาในเรื่องสุขภาพและภัยจากการเดินทาง สำหรับวัตถุมงคล หากมีโอกาสบูชาเทพเจ้ากวนอู หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช บารมีของท่านจะช่วยเสริมความเด็ดขาดและขจัดอุปสรรคในการงานให้ราบรื่นครับ ข้อควรระวัง ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดในปีนี้ไม่ใช่ใครอื่น แต่คือความใจร้อนและวาจาที่ตรงเกินไปของตัวท่านเอง ความไวอาจทำให้ท่านพลาดรายละเอียดสำคัญ และความปากไวอาจสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัว ขอให้ท่านใช้ความนิ่ง สยบความเคลื่อนไหว เปลี่ยนจากพูดให้เร็ว เป็นคิดให้รอบคอบ แล้วทุกอย่างจะราบรื่นครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เปรียบเสมือนดาบอายสิทธิ์ที่อยู่ในมือท่าน หากใช้ด้วยสติปัญญาและความมุ่งมั่น มันจะเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการฟันฝ่าทุกขวากหนามไปสู่ความสำเร็จที่รออยู่ ขอให้ท่านเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และก้าวเดินอย่างมั่นคงครับ